สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ย่าสายป่านมาอันนี้ เอาเขียงไปส่งเพิ่นจ้ะพี่น้อง ทักทายกับช่องย่าสายป่านค่ะ เอาเขียงไปส่งเพิ่นอยู่ทางนาพี้ค่ะ ก็เลยไปซื้ออันลูกชิ้นพร้อมพี่น้อง จ้ะ นาเพิ่น เฮือนเพิ่นจะอยู่ทางท่งนาพี้ค่ะ ย่าสายป่านขี่รถมาส่งเพิ่น เพิ่นสั่งสองอันจ้ะ นี่จ้ะ มีสองอัน อันหลายๆ อันน่ะไปส่งเพิ่นเบิดแล้ว ยังสองอันนี่ค่ะ แถวนี้จะเป็นนาปังพี่น้อง นาปังหลาย จะเป็นทางอันหมู่ 7 เนาะค่ะเนาะ จะเป็นคลองน้ำ เพิ่นบ่ได้เปิดคลองน้ำ ปู่สายป่านเฮ็ดแล้วแหละ รถให้ย่าสายป่านมาส่งจ้า ทักทายพี่น้องเนี่ย อยู่ท่งไฮ่ท่งนา มะม่วงกะดกดก นี่จ้ะ อยู่หลังโรงเรียนบ้านตาดค่ะ แถวนี้จะเป็นนาปังเบิดพี่น้อง นี่จ้ะ งานเพิ่นจะอยู่ทางนี้ งานทางอันส่งเขียงค่ะ ไฮ่นา พี่น้อง นกปากห่าง บินไปละ อ่ะ จ้ะพี่น้อง มื้อที่สองแล้วสิแล้วแล้วบ่ปู่ <laughs> เอ้า ยังส่ำนี้เด้อ ใกล้แล้วเนาะ ความสำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ย สำเร็จแล้ว ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกก่อน วานนี่กะยัดอยู่เบิดมื้อ ตอกอยู่เบิดมื้อกะบ่ทันแล้วนะคะเนาะ ยังส่ำนี้ บ่แล้วกะเฮ็ดให้มันแล้วเด้อปู่เด้อ มื้ออื่นนี่กะสิบ่ได้อยู่พี่น้อง มื้ออื่นกะสิได้ไปรับเสด็จเพิ่นอยู่บ้านหยังเกาะ บ้านอูนบ่
อูนนา
บ้านอูนนา พระเทพค่ะ พระเทพเพิ่นสิมาอยู่อันบ้านอูนนามื้ออื่นพี่น้อง มาวัดหลวงปู่ไหลเนาะ
หลวงปู่คำไหล
เออ หลวงปู่คำไหลเนาะค่ะ เว้าผิด ยังอยู่จักขอดมัน
หน่วยหลายอยู่ งานคำเลย
เอาต่ออีก
ขี้หินนี่ หาเก็บหินนี่สวยสิได้อยู่นี่
เก็บหยังเกาะ
เฮียนไผมีขี้หินอันนี้นี่ดอก
เก็บหิน เอาหินตอกอันนี้ หายากเด้ก้อนพอดีเนาะ
โอ้ย มันบ่พอดีกับหัวสวรรค์หัวนี่เว้ย
มันบ่พอดีกับฮูต้องเลือกเอาพี่น้อง นี่เอาหินตอกใส่
ทางบ้านก็ใส่ปูนอัดเอา
แม่นอยู่ว่าปูนอัดแม่นความคือเฮาว่าอยู่บ่
เออ ผสมปูนอัด
เอาปูนอัด ป้ายเอาเนาะค่ะ
ปูนก็ไผสิไปซื้อเป็นสอบ มันบ่มีคนเฮ็ดงานเฮ็ดปูนนำหมู่นี่ ใครบ่ไปขอเขาไปกู้
เพิ่นสิเอาปูนป้าย บางคนเอาปูนป้าย อันนี้
ไปซื้อเป็นสอบมาเฮ็ดเฮ็ดมันก็บ่ได้แล้ว
ปูสายป่านเอาอัน
แต่ก่อน
ใส่ก้อน
แต่ก่อนเฮ็ดจังซี่แหละ ปลูกแต่สมัยแต่เฮ็ดขอนขาวก็ปลูกจังซี่แหละ
แต่ก่อนบ่ได้จังซี่ แต่ก่อนหั้นไปค้อนได้ดอก ค้อนได้เห็ดออกนะ หามาไว้เฮือนแต่กี้หั่น เดี๋ยวนี้มันบ่มีแล้ว
มาปลูกเห็ดขาวใส่ขอนม่วง เขาก็ตอบจังซี่เด้ ปลูกขอนม่วง ปลูกเห็ดขาว
มาแต่ตลาดพี่น้อง เสียบลูกชิ้นขายคือเก่า ยังส่ำนี่พี่น้อง ยังอยู่กองส่ำนี่กับสิเบิดแล้วล่ะ อันนี้คือโตที่มื้อวานกับมื้อนี้รวมใส่กัน
เมี้ยนเลี้ยงขึ้น
เมี้ยนเลี้ยงขึ้นซะก่อนจั่งถ่ายให้เบิ่งอีกพี่น้องเด้อ อีกเทื่อหนึ่ง
เก็บไปจั่งเบิ่งบัด
ไปเสียบลูกชิ้นก่อนบัดนี้
ปวดเข่าอยู่
คานอยู่หลายจนเจ็บเหง้าขาเนาะ
หลายคนใครอยู่ ผู้หนึ่งงัด ผู้หนึ่งตอก ผู้หนึ่งงัด ผู้หนึ่งตอก ไปไว้อยู่ มันเป็นผู้เดียวมันก็กินเวลาไป
เฮ็ดนำขอนเห็ดนี่จักสองมื้อแล้วก็เข้าวัดตัวบัดนี้ เฮ็ดบั้งไฟอยู่วัดนำเพิ่นตัวบัดนี้
เดี๋ยวเวียกเจ้าของนี่
แล้วเวียกอยู่เฮือนแล้วก็สิเริ่มอันลงวัดไปเฮ็ดบั้งฟืนบั้งไฟนำเพิ่นตัว
เพิ่นจุดได้บ้านบั้งหนึ่ง
บ่ เตรียมพร้อมงานบุญบั้งไฟ
โยมเขาถามหา
ทักทายยามแลง น้องแป้ง
สวัสดีจ้ะ
เฮ็ดหยังน้อ
ล้างถ้วยล้างจาน
ล้างถ้วยล้างจานแล้วก็สิมาปลูกเห็ดซอยพ่อบ่ ปลูกเป็นอยู่บ่
บ่เป็น
เป็นกะหัดตะเนาะ เนาะปู่เนาะ บ่เห็นน้องแป้งโดนแล้ว เอฟซีว่าถามหาน้องแป้งแน่ น้องแป้งคือบ่เห็นหน้าออกโทรศัพท์ คือบ่ลงยูทูบ น้องแป้งบ่ค่อยอยู่เฮือน น้องแป้งไปเล่นกับเพื่อน มื้อนี้อยู่เฮือนในล่ะเนาะ ยิ้มแน่แม่ ล้างถ้วยแล้วก็ออกมาพี้เด้อ ช่วงปิดเทอมช่วงนี้ก็ไปเล่นนำหมู่เนาะบ่ค่อยอยู่เรือนเนาะอีหล่ะเนาะ
จ้ะ มื้ออยู่เรือนกะมีเฮ็ดเวียกอยู่หน่อยหนึ่ง
ล้างถ้วยล้างชามจักหน่อย แล้วก็ไปขายลูกชิ้นซอยคุณแม่หน้าบ้านเด้อ
จ้ะ
มันแม่นบ่
อิหยังนี่
เชื้อเห็ด
อันนี้นำบ่
แต่ตัวนี้เต็ม
เชื้อเห็ดบด
ยัดลง เต็ม เต็มแล้วบ่
เอาถุงใหม่บัดนี้
โอ้โห นั่นแล้วก็ต้องปีนมันก็เหี่ยลงเขาตัวนั้น
ใกล้จะสำเร็จแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย อันทันได้เจาะนี่ยังอยู่สี่ขอน ตอนไปถ่ายตอนเรียงให้เบิ่ง เอาเสื้อยัดดู ถุงเสื้อ ยัดลงนั่น
เอามือเนียนลง
วันนี้น้องแป้งทำงานช่วยพ่อ ทำอะไรคะน้องแป้ง
ปลูกเห็ดซอยพ่อจ้า
ปลูกเห็ดซอยพ่อจ้า
ยัดเชื้อเห็ด
ยัดเชื้อเห็ด
ยัดเชื้อเห็ด อ้าว ขมักเขม้น เน้นลง เน้นลงสุดๆ มันจั่งอันนั้น มันจั่งแน่น เน้นลงแฮงได้ เล็บหักได้เลย
มันเต็ม
เต็มจนบีบบ่ลง
เชื้อเห็ดนางฟ้า
เห็ดบด
เห็ดเห็ดหยัง
เห็ดเอาไปกินขายนี่แหละ
เห็ดบด เห็ดบด
เอาก้อนหินมัน
ต้องตอกมันดู สิตอกบ่
สิแยกก่อนพอดีใส่ เอามันแตก
พอ
พอดี ตอกให้มันแตก
มันฟงออกข้าง
พอ
โอ้ เฮ็ดก็เป็นเนาะ
จับมือ
มือจับพร้อมตั๊วเนาะ
จับก็ตอกถืกมือตั๊ว
โอ้
กาถืกอะ บ่ถืกมือดอก
อันนั้นมันตอกแฮง
ตัวนี้มันน้อยโพด
ก้อนมันน้อย ก็เลยรูปแฮง
มีอีกฝั่งหนึ่งบ่
สี่ฝั่ง
พอสิแตะ เอาสิแตะมันแน่นพอ
ค้อนนี่ค้อนน้อยมันได้สองฝั่งบ่ ถ้าค้อนใหญ่มันได้สี่ฝั่ง
ค้อนน้อยก็สองแถว
มันคือก้อนอันนั้นเนาะ ก้อนน้ำอ้อยอันเขากำหั้นนะ ดำๆ นะ เน้นลง เฮ็ดใจเย็นๆ เฮ็ด
ก้อนที่มันหัวมันเป็นหัว
เฮ็ดแฮงหลายมันคูออก ขี้เลื่อย
มันคือหยัง
เชื้อเห็ด ขี้เลื่อย ลำอ่อน มาผสมกัน แล้วก็บดเข้ากัน
มีส่วนผสมของขี้หยัง
แล้วก็ไปนึ่ง
อบ นึ่ง นึ่งใส่เตาใหญ่
สุก
บ่มีส่วนผสมอิหยังของขี้
บ่ แต่ขี้เลื่อยกับ
ขี้เลื่อยกับลำอ่อน ขี้เลื่อยไม้จังซี้
ขี้เลื่อยที่มาจากโรงเลื่อยที่มันมุ่นเป็นฝุ่นเป็นฝุ่น ขี้เลื่อยที่มันบ่ได้เนาะ เป็นเส้นเนาะ เต็มแล้วบ่
ผสมลำอ่อน แล้วก็ไปบดนึ่งบ่
มีบีน้อยหลาย หูใหญ่อยู่ เออ
หมู่สายป่านเฮ็ดแล้วสี่ฮู น้องแป้งหากันเฮ็ดแล้วสองฮู
มันบ่แข็ง กด
มันบ่แข็ง เอาก้อนหินมาตอก
ใส่มือแข็งๆ กด
อันนี้มันบ่หล่นโพดบ่
หล่นมันก็ตกลง
นี่มันคือหน่อยแท้ซั่น
ตอกลงนะ มันจมลงรถ มันสิแม่นลงไปเอง เสียเห็ดตอกลง
ความแฮงของมันนี่ แต่เอาปูนโปะมันก็ดันออกเนาะ คันมันสิออกเนาะ
มันบ่ได้ออกแต่ปากฮูมันเด้ มันก็แตก
ออกทางข้างมันน่ะเนาะ มันก็ออกเลาะฮูมันนี่
บ่ได้ออกแต่เฉพาะในฮูมันเด้ ออกไปเบิดนครมัน เชื้อมันเดินไปมันก็แตกทั้งไอ้ เชื้อมันเปื่อย
ใส่ตัวนั้นละพอบัดนี้ กะพอดีเนาะ ก้อนหินนั่นน่ะ
มันแตกเลยล่ะ
แต่ว่าบอก หาพอดีจนมันพอดีขึ้นแล้ว ใกล้เคียงขึ้นเนาะ
โอ้ แม่นเนาะ แน่นอนเนาะ น้องแป้งเนาะ ที่ฮูนี่ ฮูนี่ได้ข้างเดียว สองข้าง
สองข้าง
สาม
อันใด
สามฮู สามข้าง
มันสี่
สาม
สี่มันก็ทะลุกัน แล้วมันเจาะเข้าไป ไม่น้อย
ยังหมากสามฮูบ่
ขอนใหญ่จังได๋สี่ฮู
ขอนใหญ่จังจะได้สี่ฮูนี่
ขอนน้อยๆ มันสิมีข้างเดียว
สองข้าง
มันเกิดเบิดเฮาได้ขายตัวจะกิน มันเกิดบ่คู่ขอนพร้อม
ถ้ามันออกเบิดคู่ขอนพร้อมกันติ
ก็พร้อมกันแหละ ใส่พร้อมกัน
เอาลงใส่พร้อมกัน มันก็สิพร้อมกันหั่นตั๊ว ออกพร้อมกันหั่นตั๊วเนาะ เฮ็ดเองบ่เป็นหัวเชื้อนี่ ต้องไปซื้อเพิ่นมา
โอ้ มันเฮ็ดบ่ง่ายๆ เนาะ ต้องไปสั่งขี้เลย มาเป็นคันรถพุ่นเนาะ ลำอ่อนมาผสม ซื้อเชื้อมา มันเต็มตอก ก็ก่อนใส่เชื้อก่อนใดกาว่าพอดี ก่อนใดมันสิพอดีตอกลง
ตอกเลยก็ได้
ก่อนใหญ่มันบ่ลง เปลี่ยนก่อนใหม่ เอาก่อนที่มันใกล้เคียงกัน เดี๋ยวเบิ่งฮูกับก้อนหินนะ แล้วก็ฮูสวรรค์ พอดี
มีสองอัน
สองฮูเลย
มีอันเดียว
เออ มันจะฮูเดียว
มันน้อย
ฮูมัน
น้อยก็อย่า
ไปเบิ่ง
ตอกลงเลย
เออ พอ มันทิ้งไปมันแน่น
พอ
คือบ่ลง
เยอะโพด
พอแล้ว พอ จมดิน
ไข่ขาวมันก็นอนเฝ้าอยู่เลยเนาะ เนาะ นอนเฝ้าเจ้าของเลยเนาะ
มันก็ยังนอนอยู่สบายเลยเจ้าของ
นอนถ่าเจ้าของเนาะ
ว่ามันมาเฝ้า
บักลิ้นจี่ ลิ้นจี่เด้อหั่น อย่าไปบายมัน มันสิห่วง
ฮะ
บักลิ้นจี่
มันสิห่วง
สิโลน ทันได้สุก เฮ็ดเป็นอยู่บ่บัดนี้ เฮ็ดเป็นแล้วบ่บัดนี้ ทีแรกว่าเฮ็ดบ่เป็น ว่ามันสิยาก
กองหินนะ หาหินง่ายก็สิได้
มันก็บ่ยากแหล้ว ยัดซื่อๆ เนาะ นี่จ้ะ ซื้อของมาแล้วพี่น้อง ซื้อลูกชิ้นมาแล้ว เสียบลูกชิ้นขายคือเก่าจ้ะ มาแต่ส่งเขียงเพิ่นแล้วกะเลยไปซื้อของลูกชิ้นจ้ะ มาขาย เปิดร้านคือเก่าจ้ะ คือขายแต่มื้อนี้ มื้ออื่นก็สิบ่ได้ขาย ก็สิได้ไปรับเสด็จเพิ่นพระเทพ อยู่อันบ้านอูนนาเนาะค่ะ ตำบลนาหว้า อยู่อำเภอนาหว้าเฮานี่แหละค่ะ เซาหนาวแล้วพี่น้อง เซาหนาวละ นี่ค่ะ หน้าร้าน เปิดเตรียมของขึ้นตู้จ้ะ